สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้ายามมื้อเช้าสุเช้าจังซี่ปะเฮาย่างลงไปเบิ่งสวนผักชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งสวนผักเพิ่นจักข้าวว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะโอ้ตะเว็นก็กำลังเกะกะหน้าบ้านขึ้นมาเนาะค่ะเนาะโอ้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจังซี่เนาะค่ะ ผู้ละอีตะเว็นก็กำลังขึ้นแล้วค่ะกำลังจ้าปะเฮาย่างไปเบิ่งสวนผักชาวบ้านเพิ่นมันสิเป็นจังไดเนาะสวนผักด้านทางนี้เนาะค่ะเนาะด้านทางนี้ผักเพิ่นปลูกกันก็บ่เยอะบ่เยอะคือด้านทางนั้นค่ะตรงทางนี้นะคะเฮามาเบิ่งสวนผักเพิ่นยามมื้อเช้า ก็งามอยู่เด้ล่ะ เพิ่นปลูกเพิ่นหยังสิก็งามของเพิ่นอยู่เด้ล่ะเนาะ จ้าจ้าเบิ่งดู โอ้ นี่ค่ะ สวนผัก สวนผักด้านทางนี้เพิ่นปลูกแต่ว่ามันก็บ่เยอะคือด้านทางนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ ผักหน้านี่เนาะค่ะเนาะมันก็ดูแลยากคือว่าล่ะเบิ่งดูมันก็บ่ถึงกับว่ามันจะนี่จะสวยขนาด ใดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งก็มันก็มีหญ้ามีค่ามีหยังเพิ่นก็กำลัง ทำการ ทำความสะอาดในการเอาหญ้าเอาหยังมันออกนะคะหญ้าแห้งค่ะพี่เพื่อนๆจ๋าหญ้าก็แห้งเนาะค่ะเบิ่งดู เพิ่นก็ต้องเอาหญ้าออกเอาหญ้าออกแล้วก็ผักก็ได้จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าด้านทางนี้ล่ะค่ะบ่คือด้านทางนั้นเพราะปานใดด้านทางนั้นเพิ่นปลูกเยอะจังไดล่ะค่ะเพิ่นปลูกเยอะด้านทางพี่เพิ่นปลูกบ่เยอะเยอะปานใดนะคะพี่เพิ่นก็แล้วก็หญ้าก็รู้สึกว่ามันจะแห้งมากเลยค่ะเพิ่นก็ หญ้าด้านนี้เนี่ยคักคักอยู่ หญ้าของเพิ่นปลูกผักด้านทางนี้เนาะค่ะเนาะย่างมาเบิ่งผักเพิ่นเนาะค่ะมันเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวนั้นค่ะยายน้องก็เลยว่าไปเบิ่งยามมื้อเช้ามื้อแลงสิเป็นจังไดค่ะ มาเบิ่งสวนผักชาวบ้านเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเดินลงไปนี่จะไปสอบถามเพิ่นเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเพิ่นปลูกได้โดนปานใดเนาะนี่เนาะ ย่างไปหาชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่กล้าส่องเพิ่นดอกเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อ ย่างเบิ่งไปจังซี่ล่ะค่ะ เบิ่งสวนผักไปยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ย่างมาเบิ่งมันเป็นจังไดเนาะสวนผักเพิ่นนี่เนาะจังค่ะยายน้องก็อยากเห็นนะคะก็เลยลงมาเบิ่งว่าสวนผักด้านทางนี้มันสิเป็นจังไดคือบ่มันก็บ่เท่าที่ควรคือด้านทางนั้นปานใดด้านทางนั้นเพิ่น ก็ดูแลยากซี่ล่ะค่ะมันดูแลยาก เอาอันละโทษผักปลูกโดนไปไดแล้วนะหมู่เนี่ย ได้จักมื้อแล้วนะผักหมู่เนี่ย อ๋อ ได้ 10 กว่ามื้อว่าถ้าได้ 14 15 มื้อ ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ แต่ว่าหญ้าแห้งเนาะทางนี้แหม เออ แต่ว่าด้านทางพุ่นบ่คือจังบ่ปานใด หรือเพิ่นเฮ็ดจังใด
เพิ่นคุมทัน
เออ
หดน้ำโดนโพด
<laughs>
หอมมันแห้งเลย หดโดน
บ่ ตั้งผักมันหน้านี่เฮาก็ดูแลยากคือว่าล่ะเนาะ มันบ่คือไอ้หน้าหนาว
หน้าหนาว
แม่น หน้าหนาวแล้วมันดูแลง่าย
เฮ็ดง่ายหน้าหนาวน่ะ หน้านี้เฮ็ดยากแน่อยู่
หญ้าก็แห้งบัดนี้
หญ้าแห้ง มันพร้อมสิเกิดเด้อหน้าเนี่ย
แม่น
หน้าหนาวมันบ่เกิดนะ
หญ้าบ่นั่นเนาะ
ครับ แล้วมันบ่ไอ้ดอกมันบ่มี
เออ มันก็ดูแลง่ายพร้อม <laughs> มื้อนี้ข่อยเลยย่างลงมา มาส่องผักนี่ล่ะ มาส่องผัก ก็มาถ่ายเบิ่งผักด้านทางนี้ให้เพิ่น เพื่อนๆ เพิ่นเบิ่งนำกันซั่นเด้ ได้มีเวลา
มุนแล้วมื้อนี้ละ
ก็เอาอันนี้ปลูกอีหยังซั่นล่ะน้อยๆ เนี่ย
อันนั้นผักชีดอกนั่นน่ะ
โอ้ เอาผักชี ผักชีลง
ลง
อ๋อ
ราคาบ่มีขาย
โอ้ มันคือลงหน่อยแท้
ฮะ
มันคือลงหน่อยแท้
หลายอยู่ บ่ค่อยเกิดกันพุ่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาลงทางพุ่นนำ ปลูกยากก่อนเถอะ โอ้ มันบ่เกิด
มันได้แต่หน้าหนาวนะ
แม่นหน้าหนาว ผักมันงาม ราคามันก็บ่ดีคือหน้านี้
หน้านี้ก็เริ่มบ่ดีกันแล้วนะ
แม่นบ่
แม่น โอ้ ดีเนาะ ช่วงหน้าฝนมันเฮ็ดยากกว่าล่ะ
<laughs>
ช่วงหน้าฝนมันแพงอะ
โอ้ อันช่วงฝนน่ะแม่นอยู่ มัน คันนั้นก็ผักเขาก็เปื่อยเนาะ
ผักก็เปื่อยแล้วมันก็หนอนก็ลงไว้มันน่ะ
เออ
หน้าฝนน่ะ แล้วก็รักษายาก
ส่วนผักเพิ่นนะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกยากก็คือผักชี ผักชีปลูกยาก ดูแลยากพร้อม นี่เพิ่น ลาวบ่ปลูกเยอะ แล้วมันก็บ่ค่อยเกิดซั่น ลาวว่า ถามว่า เอ้า คือปลูกหน่อย แต่ลาวว่าปลูกหลายอยู่ มันบ่เกิดพะนะ เพิ่นว่า มันเกิดยากกว่านั้นติ ผักชี ผักชี ผักชีหอมค่ะ ผักชี เอา อันนี้มันเป็น เกิดห่างๆ เทิงเพิ่นก็จะหว่านห่างนำแหละเนาะ แล้วมันถ้าพอมันบ่เกิดมันก็เลยห่างเลย แต่ว่าถ้าห่างๆ สิกอใหญ่เด้อค่ะ ต้นใหญ่กอใหญ่ ผักชีหอมค่ะ มาส่องผักชีหอมเพิ่นนะคะ เพิ่นปลูกบ่เยอะ เพิ่นปลูกใส่ส้นหอมทั้งด้านทั้งเนี่ยน้อยเดียว แต่ว่าด้านไอ้ตัวนั้นเพิ่นว่าเพิ่นปลูก เพิ่นหว่านเยอะอยู่ แต่มันบ่เกิด มันเกิด มันก็เกิดกะโลงกะเลง มันเกิดบ่นี่พอปานใด เฮ็ดยาก มันเฮ็ดยากเนาะค่ะ นี่แหละค่ะว่าผักนั่น ผักเป็นหยังมันจะค่อยแพง มันดูแลยากเลยค่ะ มันเบิ่งยาก ว่าผักชีหอมนี่ มันกำลังราคาดีนะคะ ผักชีหอม นะ ไปขาสั่งผักชีหอม ผักปลูกแล้วมันก็บ่ค่อยเกิดนะคะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง แปลงผักชีหอมเพิ่น เนี่ย เพิ่นปลูกยาวอยู่ แต่มันบ่ค่อยเกิด ซั่นเพิ่นว่า แม่นอีหลีอะ พุ้นน่ะ นี่ แปลงผักชีหอมเพิ่นนะคะ แปลงผักชีหอม เอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยมันขี้หมูมั้งนี่ นี่ ปุ๋ยอันนี้ก็สิแม่นปุ๋ยขี้หมู เพิ่นว่ามันบ่ค่อยเกิด ผักชีเพิ่นบ่ค่อยเกิดนะคะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันดูแลยาก มันดูแล เพิ่นก็เบิ่งยากเบิ่งนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็มื้อนี้ก็ยายน้องก็มีโอกาสได้มาส่องเบิ่งสวนผักด้านทางนี้ แล้วก็ด้านทางไอ้ฝั่งทางไอ้บ้านยายน้องนี่ล่ะค่ะ ซึ่งเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไถลงมา ไถลงมากันเรื่อยๆ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้นำไอ้ขอบริมเขื่อนเพิ่นก็สามารถแล่นรถไปได้นะคะ เพิ่นก็ขี่รถเข้าไป ไปทางในๆ พุ้นได้นะคะ นะคะ พุ้นละผู้เพิ่นไถ ผู้เพิ่นเริ่มไถเริ่มหยังมา เพิ่นก็ไถลงมาจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่อนใดมันนั่น มันว่าง มันเปล่าว่างในน้ำ รถมันลงมา เพิ่นก็ไถ ไถลงมาเรื่อยๆ นะคะ เพื่อนๆ จ๋า จ้า เพื่อนๆ ก็มื้อนี้ก็ยายน้องก็พาเพื่อนมาส่องผักเพิ่น ในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ยายน้องจะพาเพื่อนๆ เฮากลับบ้านกลับซองเนาะค่ะ มาเบิ่งแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งความยากความง่ายของเพิ่นนะค่ะ ถามเพิ่น เพิ่นก็ว่ามันปลูกยาก มันรักษายาก มันเบิ่งยากในหน้านี้ แปะผักหน้านี้นะคะ แล้วก็ เพิ่นก็ว่าแต่ก็ยังดีกว่าหน้าฝนนะคะ ที่เพิ่นบอก ชาวบ้านเพิ่นบอก เพิ่นกล่าวว่าหน้าฝนนี่ยิ่งดูแลยากกว่านี้ เพราะว่าไหนก็มีไอ้ศัตรูพืชเยอะ ก็ศัตรูพืชก็เยอะ แล้วก็ความไอ้ฝนมันลงมันก็เน่า มันก็หยังค่ะ ผู้ลางคนก็ซึ่งก็รักษากันยากนะคะ สำหรับหน้าฝน แต่ว่าหน้านี้เพิ่นก็ว่ารักษาง่ายอยู่ แต่ว่ามันหังยากนำ มันไอ้พวกไอ้วัชพืชนะคะ หรือศัตรู ไอ้วัชพืชเพิ่นเนี่ยค่ะ พวกไอ้หญ้าพวกหยังเนี่ย เพิ่นดูแลยากนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็สิขอพาเพื่อนๆ เฮาลงคลิปไว้พอเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายน้องก็สิขอกล่าวสั้นๆ ด้วยคำว่าสวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ๋า สวัสดีจ้า